บิ๊กเอ็มหลังจากไปทำบุญเสร็จปุ๊บนี่มาอยู่ในละครต่อ
ปังเลย
ปังเลยแน่นอน
ปังเลยทันทีกับละครเรื่องนี้หมอลำซัมเมอร์นะคะคืนนี้รับรองว่าจะมีฉากสนุกๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันแน่นอนฉากสนุกๆฉากนี้นะคะมาพร้อมกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นฉากวิ่งจับโจรน่ะ
ครับ เอาเดี๋ยวเพิ่งนะเมื่อคืนยังไปแบบ world tour กันอยู่เลยไปไลฟ์กันอยู่อันนี้มาจับโจรแล้วเหรอ
มาวิ่งจับโจรแล้วเราไม่ได้จับโจรธรรมดาก็ต้องมีความโบ๊ะบะตามสไตล์หมอลำซัมเมอร์ใช่ไหมล่ะยิ่งมีเนี่ยหนุ่มคนนี้คุณโต๊ส อัครรัตน์นะคะเขาเรียกได้ว่าเป็นสีสันสุดฮาประจำเรื่องเพราะฉะนั้นไว้ใจเรื่องความฮาแล้วก็มุกสดของหนุ่มโต๊ดได้เลย
โอ้โห ครับพี่เจี๊ยบเขาเมื่อกี้นี่เป็นภาพจริงไม่ใช่ตัวแสดงแทนใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่อะ
ดูเรียวมากเลยช่างภาพเราวิ่งตามเข้าไปด้วยอ่ะ
วิ่งตามด้วยนะคะในฉากนี้เป็นฉากที่โต๊ดนะคะมาคุณพ่อคุณแม่นั่นก็คือพี่ดี้ปัทมาแล้วก็พี่วีรชัยเนี่ยเขาจะต้องมาจับโจรแล้วยังไงพอโจรเห็นท่าไม่ดีก็คือวิ่งหนีสิ
ครับ
ส่วนคนวิ่งตามก็คือวิ่งตามไปเรื่อยๆสิแล้วก็แบบเสิร์ฟมุกให้คุณผู้กำกับก็มีมุกที่คุณผู้กำกับซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างก็ว่ากันไปแต่เห็นว่าเบื้องหลังก็คือสนุกสนานมากเล่นใหญ่เล่นโตแล้วพอเล่นเองขำเองกับมุกที่ตัวเองคิดเอง
ลีลาการวิ่งอ่ะ ฮะ เนี่ย
จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
จังหวะ
เอาปะล่ะ เอาวะพี่ แต่ว่าเดินมาปุ๊บ
บอย
ใครชื่อบอยยกมือขึ้นแล้วนี่ก็วิ่งเลยปุ๊บชัดเลยวิ่งตาม
หลุดนะเมื่อกี้ก็หลุด
พี่ก๊อฟครับ ครับ เขาจะเล่นตรงก้นพี่ก๊อฟ
ยอด
เฮ้ยแต่
เขาไม่ร้องไงหนูก็เลยจับไปไง
บอกผู้กำกับด้วยครับคือตอนแรกผู้กำกับก็ไม่รู้บอกอ่ะเล่นมาก่อนผมก็เลยพ่วงพ่อไปเล่นด้วยเลยนึกว่าพ่อจะทำไม่ได้โอ้โหทำได้ดีกว่าผมอีกตูดนี่นะผมบอกเลยเด้งกว่าผมอีกพ่อนี่ตูดพ่อ
ไม่เอา
ต้องรอชมนะครับ
ไม่รู้ว่าฉากนี้นะคะ คุณวรพจน์จะมาช่วยเราหรือว่าเราจะช่วยเขาก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ครับผม
สิ
ก็ติดตามชมถูกต้องสนุกแน่นอนแต่ว่าที่สำคัญนะคะเห็นว่าคืนนี้เนี่ยมันมีการพลิกผันของแอนนี่ด้วยเห็นเขาบอกว่ามันกำลังอะไรอะไรกำลังจะไปได้สวยไปได้ดีแต่เอ๊ะทำไมมันจะต้องยุติบทบาทยุติความฝันลงก็สามารถติดตามได้
สนุกมากเนาะ โอ้ คืนนี้เจอกันได้เลยนะฮะ 20:30 น.ครับผม